I have these lucid dreams where I can't move a
'Cause I'm lost in the way.
ไม่ซุงค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะที่ ในหมู่บ้านน้องสีนวลเขา สีข้าวโพดนะคะ รู้แล้วค่ะว่าภาษาไทยเรียกอะไรน่าจะเรียกสีนะคะ สีข้าวโพดนะคะ คือว่าเมื่อวานนี้เนาะก็ได้เห็นทุกคนได้เห็นว่าคนในหมู่บ้านเขาเอาแรงกันช่วยกันนะคะ ก็ น้องสนคิดไว้แล้วว่าของน้องสีนวลน่าจะไม่ได้ สีเมื่อวานนะคะ ก็เป็นอย่างที่น้องสีนวลคิดนะคะ วันนี้เพิ่งได้สีข้าวโพดของน้องสีนวลค่ะ แล้วก็น้องสนไม่ได้ช่วยนะคะ เพราะว่าเป็นคนทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าต้องทำกับข้าวเลี้ยงคนที่ช่วยเราเนาะ ก็ต้องทำกับข้าว ตอนนี้เขากำลังสีกันอยู่นะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ แบบเย็นๆประมาณ 7:30 ประมาณนี้นะคะ 7:30 เช้านะคะ เขาก็กำลังสีข้าวโพดของน้องสีนวลอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปดูว่า ข้าวโพดของน้องสนจะสีง่ายหรือเปล่านะคะ ที่เก็บใส่ไว้ในกระท่อมนะคะ มันจะแบบง่ายกว่าของคนอื่นหรือไม่นะคะ แล้ว ใครบ้างที่มาช่วยนะคะ ก็จะเป็นคนที่เมื่อวานที่แม่น้องสนเอาแรงไว้เนาะ ก็ช่วยเขาไว้เมื่อวานนี้ก่อน วันนี้เขาก็จะมาช่วยขึ้นนะคะ แล้วน้องสนไม่ได้ช่วย เพราะว่า ต้องทำกับข้าวนะคะ ทำกับข้าวมื้อเที่ยงเนาะไว้เลี้ยงนะคะ ก็ทำกับข้าวเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ที่มาเปิดคลิปในห้องวันนี้นะคะ คือไม่ใช่อะไรมาก คือข้างนอกมันจะเสียงดังไง เสียงสีข้าวโพด เสียงเครื่องมันจะดังมากเลยนะคะ กลัวแบบพูดแล้วอธิบายแล้วกลัวทุกท่านไม่ได้ยินชัดนะคะ ก็เลยมาเปิดขออนุญาตเปิดคลิปในห้องนะคะ วันนี้เนี่ยก็เพิ่งตื่น แต่เช้านะคะ ตื่นแต่เมื่อกี้แล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก่อนจะไปดูเขาสีข้าวโพดไปดูวิวข้างบนบ้านก่อนเนาะว่ามันยังหนาวหรือไม่หนาวหรือเปล่าหนาวจริงหรือไม่หนาวแค่ไหนนะคะทำไมใส่เสื้อหนาเสื้อยาวทั้งวันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะหนาวจริงหรือไม่หนาวจริงนะคะ โอ้ยหนาวหรือเปล่าหนาวหรือไม่หนาวจริงหรือ เสียงดังหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อวานนี้ก็ช่วยของคนอื่นเขานะคะ ที่กองอยู่แถวนี้หมดแล้วนะคะ วันนี้ก็มา สีของน้องสีนวลนะคะ ที่อยู่ในกระท่อมนะคะเนี่ยก็จะแบบประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่แหละนะคะก็ เป็นยังไงบ้างคะ น้องสงก็ไม่ได้ช่วยนะคะไม่ใช่ว่าโอ๊ยคือคุณแม่ไม่ให้ช่วยเพราะให้ทำกับข้าวนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้คุณแม่ไปตลาดมานะคะไปซื้อผักมาซื้อวัตถุดิบมาเยอะแยะนะคะเพื่อจะทำกับข้าวเลี้ยงนะคะนี่เลยค่ะก็จะมีผักกาดนกยุงอ่ะ แล้วก็มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ เต้าหู้อะไร ประมาณนี้นะคะนี่แต่ตอนนี้ก็ยังเช้านะคะ ก็จะกวาดบ้านล้างจานก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะ เตรียมกับข้าวนะคะ นี่ หนาวมากเลยค่ะนี่ค่ะตอนนี้ก็กำลังลวกวุ้นเส้นนะคะ เส้นเพื่อที่จะทำยำนะคะ คือหนาวมาก กับข้าว 2-3 อย่างนะคะวันนี้แล้วก็หมักเนื้อไก่นะคะเพื่อที่จะทอดนะคะเนื้อไก่ทอดค่ะ แล้วก็จะมีอะไรอีกไม่รู้แกงผักกาดนะคะแกงผักกาด อันนี้จะเป็นน้ำข้าวฟืนนะคะน้ำข้าวฟืนเพื่อที่จะ กินข้าวฟืนตอนอะไรนะตอนบ่ายเนาะ ได้แล้วเอาเส้นออกมาแล้วนะคะ มีคนมาช่วยนะคะมีญาติมาช่วยทำค่ะไม่อย่างนั้นคือคนเดียวไม่ไหวนะคะ ก็จะเป็นเส้นของจีนนะคะ ตอนนี้กำลังทอดเนื้อไก่นะคะ
นี่เขาขาไว้โค้งว่ากันเอาไว้ตายอยู่กับเอาไว้ทั้ง
เมื่อกี้ทอดหนังนะคะหนังไก่
ห้องอะไรนึง
เนอะจิ้มด้วยมาเนาะ
ก็ฝ่ายแล้ว
บ๊อบไฟเหรอไม่กรอบเท่าไหร่ ยังน้ำมัน นี่นะคะอันนี้คือเนื้อคือเราแยกหนังมันทอดก่อนนะคะแล้วก็นี่คือเนื้อ
เจียมมาว่าที่นี่เจียมอ่ะ
ก็พร้อมแล้วนะคะตอนนี้เราไปดูคือข้าวโพดน้องสาวก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนพอดีเป๊ะเลย
เอาโด่งใส่กันนะ
อันนี้จะเป็น เศษที่มัน ที่ก้นมันนะคะที่ใต้ล่างมันนะคะนี่
อยู่ไม่เอาโฟนตัว โอ้ผมเนี่ย
โอ้ นี่นะคะ ข้าวโพด เยอะมาก ทั้งหมดนี้นะคะ นี่ ทั้งหมดนี้นะคะน่าจะเป็นของน้องสีนวลเนาะ นี่น่าจะเป็นของบ้านน้องไม่รู้น่าจะไม่ถึง300เนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคนเก็บ แกนนะคะ จังสมมติว่าจะได้เหรอ ก็ของปะเสียงอ่ะ ปะเสียง
เสียอะไรเมย์กันข้ามก็ตกกันจะกันมากกว่า
เลยคือ
เลยปากไปทางโถ
ปากไปสามถงนี่ชื่อสามถง
ปากไปทาง
คนเก็บอะไรก็มีนะคะนี่ อันนี้เป็นที่เก็บของที่ไหนนี่ขึ้นแกนไหน
เอาก็
อ๋อ ไก่อบฟางไก่สำลังเหงาอะน้องสมมติว่านั่น ไก่มันเหงาอ่ะถ้าไข่แห้งอ๋อ ก็ไก่อบเฟืองกันแซ่ ใจก็กันที่ว่าแห้งมันนี่ก็มีแหมไก่ว่าเพียงไรถามบอกว่าเขาอีปอมไข่แหมว่ะ นี่นะคะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยว
นี่ไก่อบแกงเหล่าสันนี่ว่าจุดปัดกั้มหมดยาวนี่ ไก่ว่ะไก่อบสันนี่ว่ะ เอาห้องไหนหนึ่งโต
เอาเฮ้ยช่องตัวอะไรอ่ะ
เอาห้องไหนหนึ่งโตก่อนอันนั้นเข้ามาจุดก่อนเสียงมั่วนะวะ
นั่น
เดี๋ยวทุกคนเอาไก่บ้าน ไหนหนึ่งตัวนะแล้วก็มาอบ เนี่ยเปลือกมันเนาะ <laughs> นี่ อันนี้ของเจ้านะ
กากันแก ไว้ยาทางสาวมาเมื่อใครเรียนมา
นี่นะคะก็ยังไม่เสร็จนะคะ เมื่อวาน2 วันนะ2 วันนี้นะคะ นี่ค่ะ น้องสนก็ ทำกับข้าวเพิ่งเสร็จนะคะ อันนี้น่าจะเป็น เหมือนกันนะคะไอ้ที่มัดน่าจะเป็นไอ้ที่ชั่งแล้วนะคะกระสอบละ50นะคะ50 กิโล นี่จ้า โอ้ในกระท่อมก็หมดแล้วเหรอหมดเกลี้ยงแล้วมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวฟ้าเราพอดีเนาะไก่มาอบแกงสันที่กินได้ทิ้งนี่ก็
เปิดมาน่ะนะซื้อมาสัก
<laughs>
อยู่ในที่เนี่ยเปิดมาเหตุการณ์เรื่องคนนี้กันนะ หมูไก่เราสิของน้องที่โน่นนะรถขาน้องมา
จ้ายาเรากะติเฮ็ด
หนอมค่ะ
ตกใจอีสังวะ
อ่ะลูกโล
เอ้ยไปไหนแล้ว
ลูกนี่กันเนาะ
ว่ามา
โอ้นี่เนาะ น่าจะมีฉลองกันต่อแน่เลยนะคะเพราะว่ามาทำงานเนี่ยแบบ เลี้ยงไก่อะไรไก่อบฟาง ไม่ใช่ไก่อบแกนข้าวโพดนะคะนี่เพราะว่าแกนข้าวโพดเยอะมาก ก็อยู่จังทอกเหรอ พี่จังทอกมาสิ้นนิดอยู่ อ๋อ นั่งสินนเมย์ทุกพยังออกมาเมีย นี่นะ อันนี้ก็เที่ยวกันตั้งไหนนี่แหนะ กะว่าจะเข้าไปดูในกระท่อมสักหน่อยนะคะ ลิกลิกลิก
เอาหนังก็เป็นนักเขียนให้
โอ้ในกระท่อมเกลี้ยงเลย ที่ว่างแล้ว มันกลับไปไหนนี่เกิน เดี๋ยว เว้ยไม่ แทนแหน่แหละไม่ช่วยคนอื่นเขาทำงานแต่ก็ได้การได้งานอยู่นะคะนี่ก็กับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีอันนี้คือยำวุ้นเส้นแล้วก็มีเนื้อไก่ทอดจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะแล้วก็มีผักส้มนะคะผักส้มก็ผักกาดดองเนาะแล้วก็แกงผักกาดค่ะนี่นะคะ คือหน้าที่ของเราเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราได้แบบ ยังไงอะ ทำหน้าที่ของเราได้เต็มที่นะคะนี่นะคะทุกคน เราสก็เพิ่งไป
อะไรกันนะเดี๋ยวมา ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนเนาะ มันต้องลงเรียนเราไม่ได้ต่างงานผมได้เลย เยอะกูตามมาแล้วเดี๋ยว
กินข้าวกัน
มันจะกันไหนอ่ะ
ผู้ชายก็จะนั่งข้างบนนะคะ ก็จะคุยกันนะคะคุยเรื่องทำงานกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ สีข้าวโพดเป็นยังไงนะคะเหนื่อยหรือไม่แบบว่าเนี่ยดูเหมือนจะง่ายแต่มาทำก็เหนื่อยอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะกินข้าวกันแบบนี้นะ
ไอ้ลงแน่จัดการไอ้ลงแน่อาศัยแก โอ้มาติดตั้งกัน
ใจอะ
ไม่อยากเหลี่ยมว่ะ ตายเสียเลย
พี่ฟังเกี่ยวเหรอ ปลวงเหรอ
เอาปากกาแล้วเนี่ย
ฟักไหลทีก็ได้
ของให้กันของอันหนาม
ถ้าเราก็ถามเป็นเปิดเลยก็ได้
มันมอยกัน มันแก่ว่ามันจะรับเหรอ เราเจ็บอย่างว่าเราเจ็บก็หรอเนี่ย
ทุกท่านก็ได้แบบ ข้าวโพดก็ได้สีเสร็จแล้วนะคะสีข้าวโพดก็เสร็จแล้วแล้วก็ทานข้าวก็เสร็จกันแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นคนที่ช่วยน้องสนทำกับข้าวนะคะแล้วก็มีคุณแม่คุณป้านะคะที่กำลังทานอยู่น้องสนก็ทานแค่ 2-3 คำนะคะ คือว่า <laughs> ปีนี้ที่แบบว่าไม่ได้สีข้าวโพดนะคะคือแบบโอ้โหปีนี้มีความสุขมากถ้าทุกปีข้าวโพดก็จะมาเก็บไว้ในบ้านแบบนี้นะคะสีแบบประมาณ 3-4-5 วันจะเสร็จนะคะคือแบบขี้เกียจมากแต่ว่าปีนี้คือสบายจ้านะคะก็ไม่รู้ว่าจะหมดจะได้เท่าไหร่นะคะกี่กระสอบกระสอบละ5 กิโลเพราะว่ายังไม่ได้ชั่งดูเนาะ คุณพ่อก็น่าจะชั่งแล้วแหละเพราะว่าสีเสร็จแล้วก็ต้องชั่งแล้วพรุ่งนี้ก็คนอื่นคนที่มาซื้อก็จะมาเอาไปแล้วนะคะ ถ้าทุกปีอะตอนเป็นเด็กนะคะตอนที่ยังไม่สามารถแบบว่ามีรายได้อะไม่สามารถหาตังค์ได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยก็ขายข้าวโพดหรือขายข้าวอย่างเงี้ยก็คุณแม่ก็จะให้ตังค์เก็บนะคะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ตอนนี้คนอื่นเขาก็ยังสีของคนอื่นเขาอยู่นะคะเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเนี่ยของน้องสีนวลเสร็จแล้วแล้วตอนนี้คือคนอื่นเขาทำอะไรกันอยู่นะคะไปดูกันค่ะนี่ค่ะของน้องสีนวลเสร็จแล้วก็ของคนอื่นอีกนะคะอันนี้กลายเป็นสถานที่ที่สีข้าวโพดไปแล้วนะคะนี่คนเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นของคนอื่นเขานะก็จะขนมาเนาะขนจากบ้านมาแล้วก็มาสี เอาเปลือกมันเอาแกนมันทิ้งตรงนี้นะคะแล้วใครอยากได้แกนข้าวโพดก็มาเก็บนะคะนี่ก็จะเป็นคุณยายที่ทำข้าวต้มนะคะก็จะมาเก็บแกนข้าวโพดเพื่อที่จะไปต้มข้าวต้มนะคะใส่ไฟ กระท่อมก็แบบ ตอนนี้คือนี่มีที่นั่งเล่นแล้วนะคะทุกคนในที่สุดกระท่อมก็กลายเป็นของน้องเสริมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ <laughs> โอ้ย ดีนะคะ อันนี้คือก็จะเก็บแกน <laughs> นี่นะคะ
จามยำพันผงมาเจอมา
ผมไปไหนลงตัวแน่นี่นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นคนเขากำลังสีกันอยู่นะคะทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะนี่ข้าวโพดก็ นำเข้าประเทศจีนนะคะ เดี๋ยวไว้รอซื้อขนมจีนเนาะเพราะว่าจีนเขาต้องเอาไปผลิตเป็นขนมอะไรอย่างนี้มาขายเราแล้วนะคะกำไรแบบว่าเยอะมากนี่อันนี้นะคะก็จะเป็นทั้งหมดของน้องสีนวลนะคะโอเคค่ะเนี่ยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะจากคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะใหม่สูงค่ะ